กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้บ่าวเตียงก็มาฮอดเรียบร้อยอยู่บ้านวังคูนพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเมืองเซโปนแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ยพอดีมาฮอดจอดถึงแล้วก็รอพี่น้องเอ้ยเนาะรอระหว่างที่หมู่คู่มายังมาทันได้ฮอดก็มีพี่น้องเอ้ยพอดีบ่เตียงกันน่ะสิมาหาทั้งครอบครัวของอ่าเอื้อยอีสังเกาะพี่น้องเอ้ยลืมเลยอ่าเอื้อยแซดเอื้อยแซดเนาะที่น่ะอ่าลูกเราเสียบางหันแหละพี่น้องเอ้ยอ่าคือเพิ่นได้ย้ายมาอยู่พี่แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวบิลลี่ซื้อที่ซื้อทางให้พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ท่านได้ท่านได้คุยท่านได้เจอบ่าวบิลลี่แต่ว่าสิมาเยี่ยมมายามแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ฮู้ว่าเป็นแนวใดไปแนวใดพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ป้าโธ่บาดนี้เนาะอ่าโอ้ย้ายมาเฮือนใหม่อยู่พี่บ่นี่ป้าสบายดีเด้อเอ้ยเด้อโดยพี่น้องเอ้ยโอ้สบายดีเอ้ยสบายดีอ่า
ใหญ่ขึ้นไหมแล้วได้เลย
โอ้พี่น้องเอ้ยผู้ใดซะนี่
คนในบ้าน
เออเพิ่นมาลิ้นคนในบ้านมาลิ้น
แม่นละ
เออใช่ผัวเจ้าไปใช้เออ
ไปเลย
ไปใช้
ที่ไหนจะอ่องต่อเดินนะ
หากะลุกนี่ยันอันนั้นน่ะ
นี่แหละเบอร์ตูดคนนี่เบียดด้วย
อ๋อเฮือนนี่มันยังมันยังบ่แล้วบ่ได้ได้นี่
จักซี่ก็ยังบ่
ยัง
อ๋อ
พอ
กองยัง
แต่แพงกะสียังบ่พอติเออสิมีคนซอยอยู่บ่เพิ่นว่ามีคนซอยอยู่บ่อ๋อบ่มีเฮาสิ
ลาวแล้ว
เฮาสิซื้อมาให้ดอกส่ำสังกะสีส่ำนี้บ่ยากดอกพี่น้องเนาะโอ้เพิ่นแบ่งกันเรียบร้อยแล้วอันนี้หั่นน่ะ
แม่นละ
อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ยเอ้า
แม่นละต้นชมบูรณ์อยู่แต่
โดยอ่ะ
เจ้าน่ะ
ไผ
เจ้าตาเจ้าแม่
นี่แหละเจ้าของ
อ่าบัดเว้าบ่เป็นผู้นั่นใช้พี่น้อง
เนาะ
เอ้าไม้ข่อยแตกแล้วยายเบิ่ง
เว้ยเว้ย
เบิ่ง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 อืม
ได้
มาค่อยสินี่ให้
การยายืดแต่ใส่
อ่าพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นพูดของเจ้าบ่
แม่น
เอ่อเพิ่นแบ่งจะพูดกับบ่าววิลลี่
เนี่ยแบ่งผัก
สาม
หลักนี่
เอ่อบัดพูดคนนั้นของไผใช่เฮือนหลังนั้น
ยัง
ของไผนั่นน่ะเอ่อ
ยังบ่ฮู้จัก
ของเขา
จักของเขาจักของไฟ
เอ่ อ
อ่า
บัดของพุ่นได้ใช่ของไผน่ะ
ของมาเลย
น างเลย นางเลย
นางลุยพุ่นอื
เลย
มดีใจดีใจพี่น้องนี่เนาะอืมฮุบมาเบิดแล้วแต่พุ่นเนาะ
แม่นมาแล้ว
โอ้ อ่าๆๆดีใจนำเลาแล้วซะพี่น้องเอ้ย
ดีใจแล้วมีเฮือนแล้ว
เออ
มีดินอยู่ก็ดีใจแล้ว
โดยของเจ้าน่ะมาปักหลักมานี่มานี่ติ
แม่น
ปักหลักคุณฮอดงานบ่อนไอ้ยาวนะ
อื ม อืมๆอยู่โพนจอมปลวกซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่บ่ต้องย้านน้ำท่งน้ำท่วมอีกอยู่นี่ป๊าโธ่
นั่นเลย
เสาก็เอาตัวเก่าบ่มาหรือว่าอะไรเอาใหม่เด้อบ่
เอาตัวเก่า
เอาตัวเก่า
อื
ตัวเก่า
หมด
ม
สังกะสีตัวเก่าบอกไอ้กระ
สังกะสีก็ยังบ่พอเนาะยังลบมัน
ยัง
อ่าพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ก่อนอันนี้ก็ซับไม้กระพากใส่ อ่า
อยู่ก้อนเฮือนบอกก็อย่าหักเลยแต่เพิ่น
อืม แนะนำใครอยู่ใครก็เก่าอยู่บัดนี้
ไปเอ็ดแล้วจังไงจะ เฮือนอย่าหัก
อ่า พี่น้องเอ้ยโอ้ หม้องอยู่หม้องนอนแต่ว่าวันนี้แล้วมัน ลมพัดเนาะเย็นก้นจ้วยๆแล้วนี่พี่น้องเอ้ย
ยินที่จอยเอ้ย
อ่า อืม
ไม้พางกับไก่
หือ
ไม่พางก็ใกล้ใกล้เติบ
อ่าไม้พางกับพระดานกับไก่หรือบอกผู้เฒ่าบ่เป็น
อื ม
บ่ฮู้ไปตัด
มึงหรือบอกผู้เฒ่าหาเก็บแต่นี่แล้วอย่าเอ็ดได้
อยู่อยู่ไสก็หม้องตัดอันนี้
โอ
พูน้ทางบ้านทางโรงงาน
นโรงงานจีนพุ่น
อ๋
จีน
พุ่นภูตะภูอีหลุย
อ ต้องเอารถไปแก้เอาแหละเนาะ
แม่นได้
แม่น
อ๋อ
รถแล้วรถไปแก้เดี๋ยวบ่มีรถ
อาๆๆๆบ่มีรถบ่มีรางนี่ยากเด้เนาะ
มีรถแค่นี้
ยากคนเฒ่า
อา
นี่แหละ
สบายดีพ่อสบายดี
โดยสบายดี
โดยโอ้ดีใจนำเด้อ <laughs> มานั่งพี่มานั่งพี่ไหมมานั่งนำกันพี่ไหม อืม อืมๆโดย อา พี่น้องเอ้ยใช้ลูกเต้าเอ้ยสบายดีเด้อลูกล่ะ
สบายดีไอ้
สบายดีเด้อ
สบายดีมัน
นบไอ้นบสบาย
อ่
จุน
ดีโอ้ยก่อนก็สบายเลย
า
อา
สบายเลย
เออแจ้งอยู่บ่
ตะกูนะ
สบายสบายดี
ตากล้องบ่สะท้อนแสงบ่โอเค อ่า
สบายดี
ไม่เป็น
<coughs> นั่งลงลูกล่ะนั่งลงนั่งลงเออ อืมๆๆพี่น้องเอ้ยว้าโธ่ <laughs>
ละกัดนะ
เออ
ย้ายมาแต่หึงแล้ว
ถ้ากระเช้านี่
ยังเช้านี่
เช้าๆนี่เลย
เออคนก็ลมแล้ว
สดๆร้อนๆนี่เลย
ลม
ไก่แก
โอ
ก็จบไปจากเฮยัง
้
ก็เฮยัง
อือๆๆๆ อืม ดีแล้วท่านพี่น้องนี่เนาะ อื
ก็ตกตกงาน
ม สาธุ อ่า
หัดตัดตัดไม้อะไร
อื
เออมุง
ม อืมๆๆๆ <coughs> อันนี้ทางไผเฮ็ดให้เจ้าเฮ็ดเองบ่หรือเฮ็ดไผ
จากลาวบ้านนี้
อ่าชาวบ้านเฮ็ดให้
อืมเฮาบ่เป็นเลยเฮา
เอ
บ่เป็นเอ็ดแล้ว
ลูกเคยลูก
อ
เออเคยอาจารย์
เคยลูก ลูกเก่าอ่ะ
เฮาก็ต่อจังซี่ก็บ่บ่เป็น
ลูกเมียเก่า
เออบ่รู้จักเลยล่ะ
อื ม อือๆๆๆ
เอ้ยน้องอยู่บ้านนี่แน่ซอยลาวก็เอ็ดผู้เดียวบ่แพ้
บ่เป็น เออว่าพอกัน เออเฮาบ่ฮู้บ่เป็น
อืม
ถ้าต่อตะปูนี่ฉันลาวต่อเองทำมันเอง
เขาเคยไปได้ อ้าว ขอให้เขา
อื มนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวยาวทางบ่าวยาวก็งบยังเหลืออยู่เนาะ
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ย
สวัสดี
ยังอันนั้นอยู่บ่
นะเดี๋ยวรอคำตอบจากแม่เพิ่นก่อน
โอ้เพิ่นยังทันได้ว่าหยังบ่
โดย
อืม
จักเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเนาะ
อืมๆๆๆ
ยังบอกบ่ได้เพราะว่า
อืมถึง ครั้งแรกเอ่อตัวสิซื้อที่หั้นแหละเนาะ
แม่น
อ่าพี่น้องเอ้ยถ้าว่าทางแม่เพิ่นบ่ว่าแนวใดก็ทางบ่เตียงสิซื้อมาให้ก็ได้อยู่ส่ำสังกะสีเลาขาดตัวนี้นะบ่ยาว
อืม
ขาดผ้าไม้กระจาดแอ้มแล้วก็สังกะสีเนาะหั้นหั้นนะแต่ว่า
ก็ไม่ได้
อ้อ
เอาบ่เป็น
เออ แต่มันส่ำนี้คำว่ามันมันถ้าว่าเพิ่นแม่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเปลี่ยนไปช่วยครอบครัวใหม่หรือจั่งใดก็ก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเพิ่นช่วยก็ดี
ราคา
โดย
คนเก่าคนเก่าต่อไปก็ล่มแล้ว
<laughs> ล่มแล้ว
พร้อมแล้ว
ล่มเออ
นม
อ๋อเจ้าบ่ได้ถ่ายคลิปไว้บ่
เออล่ม เออเออน้องเออ
<laughs> ตอน
ล่ม ต่อไปก็หมดแล้วบ้านเลยเออ
ดีแต่คนบ่อยู่
เออ
เนาะ
อืม
อ๋อ
อันนี้เนี่ยขาดแต่
เออ
ลบเนาะ
เออ
สังกะสีขาดลบมัน
เออ ยัง
อือๆๆๆ
แล้วก็กับผ้ากระจาดเป่าไปเตียง
เออแม่นๆขาดลบมันนะกับผ้าไม้กระจาดแอ้มนี่แหละ
โอ้
<sighs> พี่น้องเอ้ยก็คือสิเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มีหยังดอกอืมที่เหลือก็จั่งว่ากันเรื่องแนวอื่นก็ได้อ่าแต่ว่าสำหรับอยู่ส่ำนี้น่ะบ่เตียงว่าส่ำนี้ก็พอพออยู่บรรเทาไปได้แล้ว
โอเคแล้วเนาะ
อืม
บ่เป็น
จักครอบครัวแล้วนี่มาอยู่นี่เนาะ
สามครอบครัวเพิ่นว่าเนาะเพิ่นแบ่งให้
ยังอีกสองครอบครัว
แม่น
เออ
ตัวใดบัดนี้
นี่เด้อันนี้เฮือนหลังนี้กับอยู่พุ่นก็เฮือนน้องน้องลุยน้องลุยพุ่นน่ะ
อ๋อ
เออไม่ละ น้อง
เออเฮือนอาลุยบ่เพิ่นเอิ้นอาลุย
เออน้อยน้อย
นางลือ
น้อย
ลุยโอ้ย
เออน้อยกับมองมอง
เอิ้นยากเอิ้นชาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนชื่อพี่น้องเป็น
นางลือมือมือ
เออลุยๆงุ้ยปุ้ย
น้องเมย์
<laughs> บ่หยอกเด้อพี่น้องเอ้ยชื่อเพิ่นคักเนาะอีพี่เนาะอาแปดอาแงดอาแทดอาแงดอาแตด
<laughs>
อ่า
อาจารย์รู้ไหม
ชื่อแบบง่ายๆนะ
ละเราเป็นอะไร
อืมๆๆๆอืม
ปะปะ
นางแก๊ส
อื
ชาวเพชร
ม
และมาว่า
ปะปะ
อ่า
ปะปะแกปะทีละปะ ปะ
ดีใจอยู่บ่ได้หม้องอยู่หม้องเซาแล้วบัดนี้
ดีใจแล้ว
เอ อเพื่อสิได้ก็บ่แม่นง่ายๆพี่น้องเห็นบ่าวบิลลี่ลงคลิปอยู่ก็
ปะไปปะทีละปะ นี่ปะ
คุยกันแล้วคุยกันอีกบ่ลงโต
ปะทีละปะ
อืม
นะ
ปะอะไรปะ
ขาสิตีกันย้อนติ
แม่นแม่นแม่น
ปะเลย
อืมเอาซั่นน่ะอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้
บอกว่า
ยังไม่มีข้าวกิน
ยัง
ยังบ่มีข้าวกิน
ข้าวกินก็บ่มี
เออ ไม่มีข้าวไม่เอา
แนวกินก็บ่มีอีกโอ้
เออ ไม่มี
ย
หมดแล้ว
ข้าว
เฮ็ดจั่งใดซะบัดนี้พาลูกกินหยังซั่นน่ะ
อืม
ฮะ
ตัวเลยไปกูมาเลยเลยเราเออ
ค่าตัดใหม่
เอ
ขอเข้า
เขาคือเขา
อ
ว่ามีก็มีข้าวเลย
ในบ้านนี้
ขอข้าวในคนในบ้านนี้
ทำเนี่ยเอ็ดเอ็ดเฮิร์นเออ
โอ้
สองโลเจอ
ยแต่
บาง
เฮา
ก็บาดก็บ่
เงินบางว่ามีข้าว
มาค่ะ แต่เช้านี้
ช่วยเราไม่ได้มันไม่ได้นะนั่นแหละ
อื ม
ค่าก็ตัดใหม่
ว่าจะไปคอข้าวเสือบ่ได้
เออ ขอกินข้าวสุก
เอ็ดเฮินนี่เฮินตอนนั้นจะลมแล้วบ่ได้บ่นอนบัดนี้
แต่วัดนี่ เออ
อืม
เสือมาเอ็ดเฮินนี่นะ
ว่าขอกินข้าวสุกแต่วัดเงินครับมันบ่มีโอ้ไป
อือๆๆๆ โดย ทันได้มาฮอดข้าวซ้ำมื้อนี้โอ้ยอยากข้าวอยู่บ่บักล่ะอยากบ่
อยากเข้าอดเอา
ตาย ใช้ผู้เอื้อยเด้อใช่ไปไสบ่ล่ะ
เอ้ยไปแหละไปลิ้น
เออ
เอากอกเลย
ตาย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 
โอ้ยทำนี่อดได้เขาทำนี่บ่อดอะไรทำนี่
อดเอา
อดเอา
ใหญ่ๆเนี่ยอดได้
กินข้าวเขา คอฉับแคนนี่ละกิน
ใหญ่ก็ว่าบ่เตียงก็ใหญ่ปานนี้เท่าที่เท่าแล้วอดบ่ได้ก็ได้หิวเจ้าอดได้บ่
หิวเนาะ อดบ่ได้ได้ข่อย
<laughs> แน่ นี่พี่น้องเอ้ยบ่ยาวก็ยังอดบ่ได้
เยอะตะกูได้
บ่ได้เลย
ตะกูได้
อืมบ่ได้มันบ่มีเนาะ
เออ
กูได้
อ๋อ
รู้แล้วรู้แล้วรู้
ไผอดได้ไผอดได้อดข้าวได้
รู้แล้วตะโกไป
เจ้าอดได้บ่ลูก โอ
รู้วาย้วายดีเลย
นั่งจับเจือเลยอย่าไปนั่งอย่ามันเออ
กูไปโคตรเลย
กูไปก่อน
ตะกู้ตะกู้กับเตียง
อืม เออเออเออ
เออ
ได้วายดีได้ได้ได้
เออ
โอ
ได้ได้วายดีเลย
้ตาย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 
ได้สบายดี
อืม พูดแหละนี่เนาะ เอาอันมีแต่ว่าเดี๋ยวเฮาจะไปเอาข้าวมาให้ก่อนเด้อแป๊บหนึ่งเด้ออ่าพี่น้องเนาะ อันบ่เตียงเอาข้าวมาติดรถมาอยู่มื้อนี้ก็ได้พอได้กินก่อนโอ้กระบาบกระเบาะ พี่น้องเอ้ยนั่งท่า
บอกละมาหมดละ
ข้าวหนึ่งเด้อเออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่อ่าพี่น้องเอ้ย
เขาก็ แต่ถ้าบอกละ
โดยอ่ามาขอขอขอไม้ให้เฮานี่
โตก็ขึ้นบอก กล้วยย่องเต็มกล้วยใบเตเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยว บีบมาโอเคโอเค
เออ
เอามาผู้ใหญ่นี่มาหิวเอาข้าวพี่ลูกละมาพี่มาพี่ อ่ามาพี่พี่น้องเอ้ย มามาพี่ละโอ้ย บ่เตียงก็ซื้ออันนี้มาอยู่พี่น้องเอ้ยข้าว ข้าวกระสอบน้อยนี่แหละมาให้เพิ่นเนาะเอาเอาลูกละถือเอาถือเอาลูก บอลี่ก็มาเลยพี่น้องเอ้ยพอดี รถจักรก็มาฮอดพอดีเนาะพี่น้องเนาะสิ <sighs> เสื้อผ้าหน้าแพรเอาลูกอ่ะ เดี๋ยวไปเอาไปแบ่งกันใส่เด้อ อันนี้เดี๋ยวมาเตียงแป๊บหนึงก่อนพี่น้องเอ้ย เออ ข้าวต้มขนมนมเนย อึ๊บแป๊บหนึงนะลูกหลานเด้อ อึ๊บอืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ไป ไปอีหล่าไปลูกละ โอ้ยพี่น้องเอ้ยชาติแล้วนี่ เนาะ <coughs> โอ้ตะ นี่ก็เฮือน ดับเบิลยู เนาะ อ่า
พูดไปก่อนอ่ะ โอ
โด้ ยโดย
สบายดี
นี่เด้อเข้าเด้อ
โอ้สบายดี
เอาไปมาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ห้าโลนี่มาจะครึ่งนึง แบ่งมาครึ่งนึงอันนี้เสื้อผ้า เสื้อผ้านี่ทั้งพระอาจารย์เพิ่นเอามาฝากมื้อนั่นแหละพี่น้องอยู่อยู่ห้านบ่เตียงนั่นแหละ อ่าอันนี้ก็ข้าวต้มขนมนม
โดยโดย
ไปให้ลูกหล่ะอันนี้อันนี้ส้มหมูป่า
โดยโดย
เฮาแวะซื้อที่ทางว่าสิซื้อไปกินแหละแต่เอาให้เจ้าซะ
โดยโดยโดย
บ่มีแนวกินเฮาเดี๋ยวเฮาจะหากินใหม่
โดยโดยดู
อ่า
โอ้ยดูให้ลำรวย
โดยเอาฝากขอบมุกขอบใจอวยพร
โดย โดยโดย
พระอาจารย์เพิ่นแน่อยู่ทางฝั่งไทยพุ่นเด้อ
โดยเขาโดย ก็บอกเข้าใจเด้อเอาดีดีไม่แหงลำรวยเด้อครับ
โดย อ่า
โดยอารมณ์อืม
พี่น้องเอ้ยเลือกเอาเบิ่งเด้อล่ะเด้อ
โดยโดยโดย
เสื้อผ้านี่เบิ่งพี่น้องเอ้ยแบ่งกันใส่ อ่า
ลูกเอ้ยเฮาก็เฒ่าแล้วอืมอืม
พี่น้องเอ้ย โดย
หางานหาคำบ่ได้ไอ้เธอก็ไม่ได้
เออพอแล้วเท่าแล้วก็เอาหลายลูกน่ะ
อ๋อ
อ่า
เฒ่า หา
นี่เด้อ
หาเวหาเวงานบ่ได้
นี่ มีแต่ตัวใหม่ๆตัวงาม
โดยโดยโดย
อ่า พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยลูกเอ้ย
อ่า
โดยลูกเอ้ย
สีแดงกวนตาละลายอยู่จะไปเลือกเอาเด้อลูกหลานเด้อ
โดย โดยโดย
<laughs> อืม
โดยโดย
โดย
เขาจะให้กระชาแล้ว
ฮะ เออเป็นสาวแล้วลูกกกผู้นี้เนาะ
อืม เออโดยโดย
ชื่อหยังก็ได้นี่
นังเก็ต
ชื่อแก๊ส
เออ
ชื่อ
ชาแพท
ชื่อแพทย์
เออ
ชื่อ
ถึบ
ชื่อหวา
แล้วมาเออ
ชื่อมา เอ่อ อาแพทย์อาแงดอาแตดกันนะ โน่ เคยเห็นมั้ยจักไงนี่ เออเอออาแปดอาแงดอาแทด
อืม
โอ้โห
โดย
โอ้โห คักเว้ย โอ้ยอ่าอ่าอ่า ไปซะเดี๋ยวเราไปเยี่ยมครอบครัวทั้งน้องอ่าพุ่นก่อนน้องอันตุนพุ่นก่อนเด้อ
โดยโดย โดยโดย
โดยสบายดีดีดีน้ำดีใจน้ำเด้อ
โดยโดย โอ้ก็ดีใจแหละ
โด
ดีใจด้วยโดย
ยโดยโดยโดย
ขอบใจอะไรด้วย
โอเคพ่อแม่พี่น้องอยู่บ่เตียงก็สิขอจบคลิปแล้วก็สิไปหาอีกครอบครัวหนึงเนาะแล้วก็หลายครอบครัวอยู่พี่น้องครอบครัวสาวสไลด์น้ำแน่ครอบครัวน้องตุ้นเนี่ยแล้วก็ครอบครัว ทั้งสาวสุกเนี่ยพี่น้องมีเวียกมีงานสิไปหลายบ่อนอยู่มื้อนี้เนาะอ่าก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีบัดสุขุสุคนพี่น้องที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาแล้วแล้วก็คลิปนี้บ่เตียงก็สิฟ้าวๆแน่พี่น้องเอ้ยฟ้าวไปหลายหม่องหลายบ่อน เนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์อยู่ทางอ่าจังหวัดหนองคายที่ได้เพิ่นอ่าเอาเครื่องเอาของมามอบให้บ่เตียงนะเสื้อผ้าหน้าแพรมา อ่าให้เราในมื้อนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการด้วยเถินอยู่ดีมีแฮงสาธุเนาะไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อสำบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนไป บ๊ายบาย